ไหน ๆ เราก็พูดกันมาหลายคลิปแล้วนะคะ เรื่อง grit versus quit หรือถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือ มุ่งมั่นตั้งใจดันทุลังทำต่อนะคะทำจนสำเร็จกับการยอมแพ้ อย่างที่ลิสาบอกว่าโปรไฟล์ของหลาย ๆ คนที่เราพูดถึงเนี่ยเป็นโปรไฟล์ของคนที่ประสบความสำเร็จด้วยการไม่ยอมแพ้ แต่แน่นอนมีอีกหลายคนมากที่ดูแล้วมันไม่มี potential ว่าจะชนะหรือจะประสบความสำเร็จ การยอมแพ้ให้มันเร็ว มันย่อมจะดีกว่า ทีนี้จากที่ประสบการณ์ของตัวเองเนี่ยค่ะ background ก่อนที่จะมาเปิด Image Matters Asia เนี่ยลิสาเป็น Headhunter มาก่อน หรือพูดง่ายๆทำ recruitment คือจัดหางานให้คนหาคนให้งานเนี่ยนะคะ ถ้ามีคนมาถามลิสาทุกวันนี้ว่าถ้าให้ย้อนกลับไปและให้ตั้งคำถามใหม่ว่าคำถามแรกที่จะถามทุกคนที่มาสมัครงานจะถามว่าอะไรลิสาบอกเลยทุกวันนี้ลิสาจะถามว่าคุณช่วย list มาได้ไหมว่าคุณเคยทำอะไรบ้างที่มันล้มเหลว เพราะว่าคนเนี้ยค่ะเรียนรู้จากความล้มเหลวมากกว่าความสำเร็จ เพราะความสำเร็จแทบจะไม่ได้สอนอะไรใครเลย แต่ความล้มเหลวเหมือนอย่างทุกคลิปที่ลิสาพูดมาที่ยกตัวอย่างคนต่างๆ ในก่อนหน้าคลิปนี้มันบอกค่ะว่าเขาประสบความสำเร็จได้ด้วยการที่ล้มเหลวมาก่อน ดังนั้นท่านที่สนใจการทำ body code หรือโปรไฟล์นิสัยการตัดสินใจนะคะ ไม่ว่าจะให้ตัวเองให้ลูกหลานที่จะมาดูแลธุรกิจต่อให้กับทีมงาน หรือองค์กรที่สนใจที่จะเข้าใจว่าทีมงานจะทำงานด้วยกันได้ยังไง แต่ละคนมีนิสัยการตัดสินใจยังไง สามารถติดต่อขอรายละเอียดได้จาก Image Matters Asia นะคะ Facebook Page แล้วก็ TikTok Instagram YouTube ชื่อเดียวกันค่ะ ขอบคุณค่ะ